ที่ผมยอมรับกับน้องๆว่าเฮ้ยจริงๆแล้วบริษัทเราไม่ขาดทุนมาตลอดเลยนะแต่ภาวะแบบนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะนำบริษัทไปยังไง ตอนนี้เราอยู่ในโหมดสงครามนะถ้าเหมือนตอนสมัยก่อนเราเล่นบอลนะครับ บริษัทที่เป็นนวัตกรรมแบบพวกผมเนี่ยบอกว่าเป็นบริษัทนวัตกรรม raise fund มาผมมีโปรแกรมเมอร์ที่เขียนโปรแกรมทำแต่ของนวัตกรรมถ้าเล่นบอลก็คือมีกองหลังเต็มไปหมดผมมองว่าโปรแกรมเมอร์เหมือนคนทำกองหลังนะแล้วก็ต้องถูกลำเลียงไปที่กองกลางและกองหน้าไปยิงประตูเนี่ย สมัยก่อนถ้าผมเล่นบอลก็คือเล่นบอล 5-4-1 มีกองหน้าอยู่คนเดียวกองหลังเนี่ยมีแต่คนทำของเต็มไปหมดเลยทำนวัตกรรมนู่นนี่นั่นชอบไปหมด แต่ตอนวิกฤตโควิดเนี่ยเราบอกว่าเฮ้ยเวลาแม่งใกล้จะหมดแล้วว่ะเล่น 5-4-1 ยังไงก็ไม่ชนะมันต้องเล่น 4-3-3 หรือถึงเวลาโกต้องขึ้นมาช่วยมงแล้วช็อตเนี้ย ผมก็เลยบอกชวนว่ากองหลังครับขึ้นไปช่วยบุกกันข้างหน้ากันเถอะผมชวนกองกลางกองหลังขึ้นมาเป็นกองหน้าคนที่ไม่เคยขายของมาก่อนพอเราไปยอมรับกับเขาว่าเฮ้ยน้องพี่เหลือวิกฤตว่ะเราต้องทุกคนต้องช่วยกันไอ้นวัตกรรมที่ทำมาเอาไป commercialize กันเถอะ commercialize จะกลายเป็นธีมของเราตอนช่วงโควิดเข้าใหม่ๆสมัยก่อนผมใส่เสื้อเหลือง pitch อยู่แต่วงการก่อสร้างเพราะนี่คือวงการที่ผมเกิดและโตมาผมมี passion กับวงการก่อสร้างมาถ้าพูดแบบสตาร์ทอัพ แต่ว่าวันที่ไม่มีจะกินนะครับอะไรก็ต้องทำ